ถวายประจำอยู่ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงปกปักรักษาคุณโยม ว่านะโมสามจบนะคุณโยมนะว่านะโมสามจบ
ไม่ให้น้องเจินถวายไปด้วยเหรอคะ
ได้ว่าด้วยกัน
ถวาย
ว่าก่อนก็ได้นะว่าก่อนว่า สาธุสาธุ
ผมถวายพร้อมได้ไหม
ได้คุณโยมได้
ญาติบุญด้วยกัน
สาธุสาธุสาธุ นี่ก็มาประจำประจำเลย คุณตา พิสิทธิ์ก็มาแล้ว คุณโยมว่านะโมแล้วเนาะต่อไป อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ ข้าพเจ้า ขอถวายภัตตาหาร เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล ขออานิสงส์ จากการถวายครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้า มีความอยู่เย็นเป็นสุข มีความเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่และการงาน พร้อมถึงทรัพย์สินเงินทอง อันหนึ่ง ข้าพเจ้า ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แด่ดวงวิญญาณ บรรพบุรุษ ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหาย เจ้ากรรมนายเวร แม่พระธรณี พระภูมิเจ้าที่ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอมีส่วนร่วม ในการถวายครั้งนี้ ของข้าพเจ้า ขออาราธนา หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปง จงปกปักรักษา ข้าพเจ้า พร้อมด้วยญาติญาติ จงมีแต่ความสุขความเจริญ ตลอดกาลนานเทอญ สาธุสาธุญาติโยมมาถวายวันนี้ก็3ท่าน4ท่าน5ท่านมีคุณโยมศิรินีคุณโยมกาญจนีคุณโยม มัทมาและก็คุณโยมคำรณนะพร้อมด้วยคุณโยมคุณหมอ ณัฐกิตา นามสกุล
ยาวละ
นิมิตเนศสาธุสาธุ มาทำบุญวันนี้ก็ขอบารมีหลวงพ่ออินแปลงปกปักรักษาคุณโยมที่กล่าวมาแล้วนี้นะขอให้มีบารมีแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขสาธุสาธุ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปจิตังกุมหังขิปปเมวะสมิสตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง สาธุสาธุสองท่านนี้นะอาตมาจะพูดให้ฟัง ไปบิณฑบาต ฝนตกก็ตักบาตรไม่ตกก็ตักบาตรร้อนก็ตักบาตรไม่ร้อนก็ตักบาตรประจำเลยนะทั้งพี่น้องทุกคนนี่นะ อาตมาไปบิณฑบาตหน้าบ้านท่านเลยนะตั้งแต่ตัวเล็กมาตัวใหญ่ หลานสาวสาธุสาธุ
อยู่ป.3 แล้ว